สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่อันดาค่ะ วันนี้จะมาพาปั้นไอศกรีมคิตตี้ น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ใช้ดินโพลีเมอร์ในการปั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปั้นกันเลย เริ่มจากปั้นโคนไอศกรีมค่ะ ใช้ดินสีน้ำตาลอ่อน นำมาคลึงให้เป็นแผ่นแบน ที่อุปกรณ์ปั้นนะคะ จะมีลายอยู่ เราก็นำมากลิ้งลงไปค่ะ แล้วก็ใช้แม่พิมพ์ตัดวงกลมค่ะ มาตัด หลังจากนั้นก็ม้วนให้เป็นโคนไอศกรีมนะคะ แล้วก็ปั้นดินมาเติมลงไปในโคนค่ะ จากนั้นมาปั้นไอศครีมสตรอเบอรี่กันค่ะ ใช้ดินสีชมพูปั้นเป็นวงกลม ใช้เข็มหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ เขี่ยดินส่วนฐานออกมานะคะ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันค่ะ กดลงไปรอบๆ ให้ดูเหมือนเนื้อไอศครีมนะคะ แล้วก็มาปั้นไอศครีมคิตตี้กันค่ะ ใช้เป็นดินสีขาวนะคะ ใช้เข็มเขี่ยดินที่ฐานออกมาเหมือนกัน แล้วก็ใช้แปรงสีฟันมากดค่ะ จากนั้นมาปั้นหูค่ะ ปั้นดินให้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็นำมาติดเป็นหูค่ะ ใช้ดินสีดำมาติดเป็นตาค่ะ แล้วก็จมูกสีเหลือง เติมหนวดอีกนิดนึง แล้วก็ใช้ดินสีแดงมาปั้นเป็นโบนะคะ แล้วเราก็นำมาประกอบกันเป็นไอศครีมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอศครีมคิตตี้จิ๋ว น่ารักมากๆเลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องคุณแม่อันดาด้วยนะคะ